ผู้ปลุกโลหะให้มีชีวิต ตะกรุดลูกปืนในตำนาน ผู้ค้นพบตำราหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ยังคงมีลมหายใจ ครั้งเป็นคารวาสได้ร่ำเรียนวิชาจากพ่อรอดสุขแสงจันทร์ จตุเทพคารวาสผู้เรืองเวทแห่งยุคปี สองพันห้าร้อย พระทองคำแห่งลำลูกกา หลวงพ่อออสวัดสายไหม ในสายอาคมไทยเล่ากันว่า ณ ท่านอธิษฐานจิต แสงสีทองจะปรากฏรอบกาย ไม่ใช่แสงเทียนและไม่ใช่แสงไฟ แต่หากเป็นพลังจิตอันบริสุทธิ์ที่พุ่งออกมาจากภายใน ด้วยเหตุนี้เองท่านจึงถูกขนานนามว่า พระทองคำแห่งลำลูกกา ผู้ศึกษาตำราหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และพ่อรอดสุขแสงจันทร์หนึ่งในจตุเทพคารวาสแห่งยุคปี สองพันห้าร้อย ท่านศึกษาวิชาตะกรุดลูกปืน คงกระพันเมตตามหาอุด จนโลหะทุกดอกมีชีวิต ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาจึงเชื่อกันว่า พระเหรียญต่างๆและตะกรุดของท่านไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่คือของมีชีวิตที่ควรพกกับตัวไว้ ช่วยให้รอดจากอุบัติเหตุ รอดจากเหตุอันตราย และเปลี่ยนชีวิตจากความมืดสู่ความรุ่งเรือง ส่งเสริมการค้าขายการงานให้เจริญรุ่งเรืองดั่งแสงทอง ทุกวันนี้ผู้คนยังหลั่งไหลมาวัดสายไหมไม่ขาดสาย พร้อมกับสักการะและขอรับวัตถุมงคลจากท่าน ทางวัดสายไหมร่วมกับทีมงานก้าวเจริญพร เปิดวาระแห่งศรัทธาเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์ในสายพระเวท จัดสร้างเหรียญเจริญพรบนครึ่งองค์รุ่นแรก
มวลสารสำคัญ มาจากตะกรุดลูกปืนในตำนาน สมทบทุนสร้างพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ ที่วัดสายไหมสอง
ผู้มีจิตศรัทธาที่ประสงค์จะร่วมในวาระบุญนี้ สามารถติดต่อได้ที่วัดสายไหม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางศูนย์รวมวัตถุมงคลวัดสายไหม เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ มะอะอุ